อย่างไรก็ตามปฏิบัติการของไทยเราเนี่ยมีคลิปจากเพจดังนะเผยจุดที่ F16 ไปทิ้งไข่ลงในพื้นที่ทางการทหารของกัมพูชานะคะซึ่งก็เห็นได้ชัดเจนเป้าหมายของไทยเราไม่ใช่พื้นที่อยู่อาศัยของพลเรือนนะคะเราไม่เคยรุกรานพื้นที่ชุมชนนี่เป็นภาพดาวเทียมเหนือคลังอาวุธของกองพลสนับสนุนที่ 3 ในพื้นที่จังหวัดพระวิหารของกัมพูชาวงกลมสีส้มระบุชัดเจนคุณผู้ชม 15-18 ธันวาคมที่ผ่านมา F16 ของไทยหย่อนระเบิดใส่คลังอาวุธแห่งนี้หายไป2หลังนะคะต่อมาค่ะ 19 ธันวาคม F16 เราจัดให้อีกรอบนึงอาคารหายไปอีก1หลังก่อนหน้านี้ที่ถูกจัดการไปก่อนแล้วเนี่ยก็ทำให้บริเวณนี้เรียกว่าราบเป็นหน้ากลองตามรายงานแจ้งว่าบริเวณวงกลมสีน้ำเงินยังคงมีอาคารอยู่นะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชมอาคารที่ยังเหลือนะแต่คาดว่าเร็วๆนี้กองทัพอากาศจะจัดให้อีกเอาให้สิ้นซากเพราะไม่ให้กัมพูชามีคลังอาวุธเก็บเอาไว้ในอาคารต่างๆไม่ให้เขาได้นำมาใช้งานโจมตีไทยเราส่วนภาพนี้เผยให้เห็นการทิ้งระเบิดของกองทัพอากาศต่อที่หมายทางทหารของกัมพูชานะคะตั้งอยู่ในหุบเขาพะกอมบ้านพะกอมอยู่ที่อำเภอสวายเจกจังหวัดบันทายมีชัยที่อยู่ติดกับฝั่งตะวันตกของไทยหลังกองทัพตรวจพบว่าบริเวณดังกล่าวเป็นที่ตั้งของกองพันทหารราบที่514ของกัมพูชาก็เลยจัดไป1ลูกเหมือนกันควันพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเลยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ